สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ การประชุมรัฐภาคีขององค์การสหประชาชาติรอบที่สองเพื่อที่จะทบทวนหรือว่ารายงานสถานการณ์การละเมิดสิทธิมนุษยชนของคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู พี อาร์ ที่นครเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ก็จบสิ้นผ่านพ้นไปเรียบร้อยนะครับ นับว่าเป็นครั้งแรกก็ว่าได้นะครับที่มีหลายสิบประเทศทีเดียวที่มีการตั้งคำถามและมีข้อเรียกร้องกับประเทศไทยที่จะให้ยอมรับกับการปฏิบัติตาม สิ่งที่ทางไทยเองได้มีการลงนามในสัญญาต่างๆเอาไว้นะครับรวมถึงเรื่องของการที่จะให้มีการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของพลเมืองไทยนะครับนานาชาติเองนั้นได้มีการเรียกร้องให้ไทยให้สิทธิเสรีภาพแก่พลเมืองไทยในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์การแสดงความคิดเห็นการชุมนุมโดยสงบและมีการยกเลิกการเรียกบุคคลไปปรับทัศนคติของคสช.นะครับรวมทั้งเห็นว่าการบังคับใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นเป็นเครื่องมือทางการเมืองมากกว่านะครับเรียกร้องที่จะให้มีการยุติการข่มขู่คุกคามนักปกป้องสิทธิมนุษยชนและเรียกร้องสิทธิเสรีภาพให้กับสื่อมวลชนไทยด้วยเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าหลังจากมีการประชุมเสร็จสิ้นไปนะครับทางรัฐบาลคสช.ประเทศไทยเองนั้นก็ยังคงเพิกเฉยต่อข้อเรียกร้องหรือข้อกดดันต่างๆดังกล่าวก็ยังยืนยันว่าการใช้มาตรา สี่สิบสี่ หรือแม้แต่การใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองนั้นก็เป็นเรื่องจำเป็นและก็เป็นเหมือนกับที่ประเทศอารยะทั้งหลายเขาทำกันอยู่แล้วนะครับและกรณีที่กรณีเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยได้แสดงความห่วงใยในเรื่องของการจำกัดสิทธิ เสรีภาพของประชาชนในการแสดงความคิดเห็นในที่ชุมชนหรือว่าในการชุมนุมหรือในการเคลื่อนไหวในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเมืองนั้นก็เป็นเรื่องที่ทางสหรัฐเองก็ไม่เห็นด้วยนะครับและเห็นว่าไม่ควรที่เอาคดีของพลเรือนขึ้นสู่การพิจารณาของศาลทหารจนนำไปสู่ความไม่พอใจของรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของไทยด้วยเหมือนกันนะครับในการแถลงข่าวที่กระทรวงการต่างประเทศซึ่งก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากถึงความล้มเหลวในทางการทูตของประเทศไทยนะครับในประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับนักวิชาการทางด้านการทูตนะครับรองศาสตราจารย์ดรปวินชัชวาลพงษ์พันธ์นะครับอาจารย์ประจำศูนย์วิจัยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษามหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่นนะครับและเป็นนักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณนะครับอาจารย์สบายดีอยู่นะครับ
ยังสบายดีอยู่ครับ
ครับครับอาจารย์ฮะในประเด็นแรกอาจารย์คิดอย่างไรกรณีเรื่องของการแถลงข่าวที่กระทรวงการต่างประเทศจนนำไปสู่ทำให้รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของไทยเองไม่พอใจหรือมีความไม่สบายใจและไม่พอใจด้วยนะฮะกรณีที่เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยได้มีการพูดถึงเรื่องของ การ ละเมิดสิทธิของประชาชนหรือพลเมืองไทยแต่ขณะที่ทางทูตไทยบอกว่าประเด็นนี้ไม่ได้มีการคุยกันในที่ประชุมทำไมทูตสหรัฐเอามาพูดทำไมมองประเด็นนี้อย่างไรครับ
จริงๆเรื่องนี้ผมพูดไปแล้วนะฮะเมื่อเมื่อวานนะครับก็ขอย้ำแล้วกันว่าผมคิดว่ามันเป็นความผิดพลาดของทางด้านการทูตของไทยนะฮะเป็นผมคิดว่าเป็นเออเป็นเรียกว่า
อือฮึ ใช่ครับ อือฮึ
short sight แล้วกันก็คือมองข้ามไอ้ความสัมพันธ์ความสำคัญเรื่อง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 นี้ไปผมเชื่อว่าการเรียกเอ่อเอ่อทูตสหรัฐเนี่ยทูตกลินเดวิสมาเนี่ยเอ่อส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพื่อที่จะ
ครับ
แก้ข่าวด้วยนะครับมันเป็นข่าวที่ทางกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศออกไปเรื่องเกี่ยวกับการแถลง
อืม
ข่าวของทางสหรัฐนะครับที่แถลงโดยคุณคาติน่าอาดัมส์นะครับซึ่งตำแหน่งของจริงเนี่ยเป็นตำแหน่งโฆษกของกรมเอเชียและแปซิฟิกนะครับของกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าได้มีการเสนอข่าวไปว่าเป็นแค่คำแถลงการของเจ้าที่นายเวรเรื่องการข่าวธรรมดานะครับก็ผมถือว่าอันเนี้ยมันเป็นความผิดพลาดอย่างอย่างรุนแรงมากนะว่า
ครับ อือฮึ อืม ครับ ครับ
ไอไอไอข้อมูลเหล่านี้มันหาได้ง่ายๆเนี่ยผม Google เนี่ย
อือฮึ
นาทีเดียวก็ออกก็ออกมาแล้วว่ารู้เลยว่าว่าคุณอาดัมส์เนี่ยตำแหน่งเขาตำแหน่งเขาคือตำแหน่งอะไรนี่เป็นความผิดพลาดนะครับ
อืม
เอ่อแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับแถลงการของของคุณอาดัมส์ที่ออกมาซึ่งผมว่าพอยนั้นเป็นพอยที่กระทรวงต่างประเทศเนี่ยถ้ามันผิดพลาดจริงก็คือเรื่องผิดพลาดที่ไม่น่าอภัยที่ไม่น่าให้อภัยได้
อือฮึ
แต่ถ้ามันไม่ใช่เรื่องผิดพลาดเป็นความจงใจเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นความจงใจของรัฐบาลไทยในการ discredit นะครับก็คือลดความน่าเชื่อถือของถ้อยแถลงอันนั้นโดยการบอกว่ามันเป็นถ้อยแถลงของเจ้าที่นายเวรธรรมดาไม่ใช่เป็นถ้อยแถลงที่มาจาก
อืม อือฮึ
เจ้าที่ระดับสูงนะครับถ้ามันเป็นความจงใจที่จะผิดพลาดผมคิดว่ามันเพื่อเป็นการจะลดเครดิตของคุณอดัมส์แต่ในความจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับแล้วก็ข้อความข้อความที่เป็นแถลงการอันนั้นของคุณอดัมส์เนี่ยผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างมีน้ำหนักอย่างมากๆนะครับ
ครับ อืม อือฮึ ครับ
ด้วยของด้วยตัวตำแหน่งคุณอดัมส์เองแล้วก็ด้วยตัวเนื้อความ ของเอ่อของแถลงการอันนั้นนะฮะซึ่ง
ครับ
สำหรับแวดวงการทูตเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องใช้คำว่าประณามนะฮะหรือว่า condemnation
อืม ครับ
แวดวงการทูตที่ผมเคยอยู่เนี่ยพูดแรงขนาดนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับว่ารู้สึก concern นะครับกังวลใจมากๆรู้สึก trouble นะครับรู้สึกว่ามีปัญหากับเอ่อสิทธิเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชนสิทธิมนุษยชนในไทยเนี่ยผมคิดว่าประเด็นเหล่านี้มันตีความได้ง่ายว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการประณามทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียกทูตกลินเดวิสมาเนี่ยผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะ clarify จุดนี้นะครับต้องการที่จะบอกหมายถึงว่าตอบบอกบอกกับสหรัฐอเมริกาว่า
อืม
เอ่อเอ่อมันไม่ควรจะออกมาเป็นการประณามทำนองอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีการออกข่าวไปว่าจริงๆแล้วการเชิญทูตสหรัฐมาคุยที่กระทรวงการต่างประเทศนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเด็นอื่นๆประเด็นเรื่องเกี่ยวกับทะเลจีนใต้อย่างเงี้ยซึ่งผมบอกตรงผมก็ไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่มันอาจจะมีเรื่องพูดเรื่องเกี่ยวกับทะเลจีนใต้
อือฮึ อือฮึ ครับ
แต่ณทีนี้ณณณวันนี้เนี่ยประเด็นสำคัญเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยเพราะมันเพิ่งมีการทบทวนเรื่องนี้เนี่ยที่นครเจนีวาวันนะหนึ่งวันก่อนหน้านี้เท่านั้น
อือฮึ อืม ใช่ครับ
สื่อต่างๆเนี่ยหรือแม้แต่สาธารณชนไทยเนี่ยไม่มีใครอยากรู้เรื่องทะเลจีนใต้หรอกแล้วก็จริงๆแล้วประเทศไทยก็ไม่ได้เป็นหนึ่งใน
อืม
ผู้ที่มีข้อพิพาทกับทะเลจีนใต้คือจุดยืนของเราเนี่ยมันไม่ได้เด่นขนาดที่เราจะต้องตามประเด็นอย่างใกล้ชิดเรื่องจริงๆแล้วเรื่องสิทธิมนุษยชนเท่านั้นครับ
ครับ ครับ ครับอาจารย์ถ้าแต่ว่าทางรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยเองก็บอกว่า เอ่อเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาจะขอเข้าพบไม่ใช่เป็นการเชิญมาพบหรือเป็นการเรียกมาพบแต่อย่างใด
อันนี้เนี่ยมันเป็นข่าวออกมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเอ่อทางทางเอ่อทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยขอเชิญเอ่อ
อือฮึ อ๋อครับ
ทูตสหรัฐอเมริกาทูตสหรัฐนะฮะประจำประเทศไทยแต่ผมผมคิดว่าไอ้เรื่องเกี่ยวกับถ้อยคำเรื่องการเล่นคำเล่นไปเล่นมาเนี่ยผมสำหรับผมเนี่ยมันแทบจะไม่มีความหมายเลยเพราะในที่สุดแล้วเนี่ยมันไม่มีการพบกันจริงๆนะครับแล้วก็มันได้มีการพูดเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสิทธิมนุษยชนจริงๆ
อ๋อครับ ครับ อือฮึอือฮึ อืม
ผมคิดว่าไอ้เรื่องความพลาดอีกอันนึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับการจัดแถลงข่าวที่กระทรวงการต่างประเทศ
อืม ครับ
ผมคิดว่า กระทรวงการกระทรวงการต่างประเทศโดยเฉพาะคุณดอนปรมัตถ์วินัยเนี่ยคาดไม่ถึงว่าสถานการณ์การแถลงข่าววันนั้นเนี่ยมันจะเรียกว่า out of control ก็คือไม่สามารถจะคุมได้นะครับคิดว่า
อืม
สองฝ่ายเนี่ยอ่านสคริปต์นะครับเรื่องเกี่ยวกับการเรื่องเกี่ยวกับการพบกันก่อนหน้านี้ว่าคุยเรื่องอะไรกันบ้าง
ครับ
นึกไม่ถึงว่าจะมีสื่อมวลชนฝรั่งเนี่ยที่จะถามเรื่องเกี่ยวกับท่าทีของสหรัฐต่อปัญหาสิทธิมนุษยชน
อืม
และผมคิดว่าเอออันนั้นเนี่ยมันก็เป็นการเอ่อจะพูดจะพูดไงเป็นการเปิดโอกาสให้ทูตสหรัฐเนี่ยได้ตอกย้ำนะครับจุดยืนของสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะเอ่อผมชอบอันนี้มากๆเลยผมดูว่าที่ผมพูดมันเหมือนกับเป็นการตบหน้าแบบตรงสี่แยกเลยก็คือในการตอบคำถามเอ่ออันนั้นเนี่ยของผู้สื่อข่าวเรื่องท่าทีของสหรัฐต่อจุดยืนเกี่ยวกับปัญหาสิทธิมนุษยชนของไทยเนี่ย
อือฮึ ครับ อืม ครับ
โดยทูตว่าเขากำลังตอบ คำถามนี้กับสื่อมวลชนเขาไม่ได้พูดเรื่องนี้กับกับกับรัฐมนต
อือฮึ กับรัฐมนตรีอืมครับ
รีนะ อย่างนั้นก็ ก็คือว่าเอ่อ มันไม่ใช่ your business นะ
อืมถ้า
<laughs> ถึงแม้ว่าจะเป็นถึงแม้มันจะเป็นปัญหาของประเทศอยู่ก็ตามแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังมี
ครับ
dialogue อยู่กับ
อืม
แล้วผมก็ขอพูดอย่างตรงไปตรงมา รวมถึงการที่ให้เจ้าที่ของของที่ในสถานทูตสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยในการแปลนะครับ สิ่งที่ท่านทูตพูดเนี่ยเป็นภาษาไทยโดยตรงเพื่อที่จะลดข้อฉงนอะไรต่างๆเพื่อที่จะได้เอาไปเขียนกันต่อเนี่ยอย่างไม่ผิดพลาดเหมือนกับนักข่าวสายทหารบางคนนะฮะ
อืม ครับ
ที่เอาข้อมูลต่างๆเนี่ยไปเขียนแบบผิดนู่นผิดนี่แล้วก็ไม่รับผิดชอบ
อืมอืมครับอาจารย์ฮะแต่ว่าจริงๆถ้าถ้าอาจารย์วิเคราะห์รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยต้องการเชิญเอกอัครราชทูตสหรัฐมาที่กระทรวงเพื่อแถลงข่าวเพื่อตำหนิหรือเพื่อที่จะเตือนเพื่อที่จะประณามนั่นคือเป้าหมายหลักใช่ไหมถ้าอาจารย์วิเคราะห์
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะก็คือแล้วแต่ว่าเราจะใช้คำพูดแบบไหนแต่ผมอยากจะผมอยากจะคิดว่าเรียกสหรัฐอเมริกามาเนี่ยเพื่อที่จะอยากจะตอกย้ำว่านะครับสิ่งที่คุณออกแถลงการไปโดยคุณอาดัมส์เนี่ยมันอาจจะแรงเกินไปนะครับ
อือฮึ อืม อืม
เอ่อขอให้คุณเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงคำว่าประนามนะครับถ้ายังเห็นแก่ความสัมพันธ์ที่ดีของสองประเทศผมก็มันน่าจะออกมาเป็นในในในทำนองอย่างนั้น
อืม ครับ อือฮึ
นะครับแล้วผมก็คิดว่าในแง่นึงเนี่ยเอ่อ ทูตเอ่อกลินสเตวีเนี่ยผมก็พยายามหาทางลงให้กับ ให้กับคุณดอนเหมือนกันณนาทีนั้นนะฮะโดยที่คุณดอนได้ออกมาพูดบอกว่าเออตอกย้ำหลายๆครั้งเรื่องเกี่ยวกับว่าไม่มีการใช้คำว่าประณามทั้งสิ้น
อืม ใช่ครับ
condemnation แล้วทูตสหรัฐเองเนี่ยก็บอกว่าจริงๆก็ไม่ได้มีการใช้คำว่าประณามแต่ว่านะครับในสุดแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับวาทกรรมเป็นเรื่องการใช้คำพูดคุณจะเรียกว่าอย่างไรก็ตามแต่ในสุดแล้วเนี่ยมันเป็นจุดยืนที่ค่อนข้างที่จะ
อืม ใช่ครับ อืม อืม
strong นะฮะจากสหรัฐอเมริกาแล้วผมผมไม่ค่อยเห็นจุดยืนแบบนี้จากสหรัฐเท่าใดนัก
อืม อืม
นะครับเพราะเรารู้ว่าสหรัฐจริงแล้วเนี่ยก็ยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งว่าจะเอายังไงดีกับกับรัฐบาลคสชชุดนี้เพราะฉะนั้นการที่ทูตคนใหม่คนนี้เนี่ยออกมาแสดงจุดยืนครั้งนี้ค่อนข้างจะ เข้มแข็ง
อืม
นะครับค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาผมว่ามันก็เป็นอีกมันก็เป็นอีกจุดนึงที่น่าสนใจในความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกา
อืมครับอาจารย์ครับถึงแม้ว่าอาจารย์จะบอกว่าไม่อยากที่จะใช้ประเด็นเรื่องของของวาทกรรมหรือคำพูดแต่ว่ามีคนติดใจอยู่เหมือนกันว่า สหรัฐอเมริกาใช้คำว่าประณามหรือเปล่า condemnation เนี่ยนะครับหรือว่ากรณีของการละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยสหรัฐอเมริกาใช้อะไร concern complain หรือหรืออะไรคือประเด็นที่ที่ที่สหรัฐใช้และมันมีความหมายทางทางการทูตลึกซึ้งแค่ไหนครับอาจารย์
ผมคิดว่าไอ้ condemnation มันเป็นคำที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับถ้ามันเป็นศัพท์นั้น
แรงที่สุด
เนี่ยมันเป็นเป็นเป็นศัพท์เนี่ยที่อยู่ในสเกลที่ถือว่าอยู่ในระดับถือว่ารุนแรงมากๆนะครับเราอาจจะคิดว่าในในในแวดวงการทั่วๆไปการใช้คำว่าประณามหรือ
อืม
condemnation อาจใช้กับในกรณีของเช่นมีการทำรัฐประหาร
อืม
นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าเท่าที่ผมจำได้เนี่ยเมื่อตอนนั้นเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศก็คือคุณจอห์นแครีเนี่ย
ครับ
ก็ ไม่ได้พูดถึงขนาดว่าเป็นการใช้การประณาม
อืม
นะครับเท่าที่ผมจำได้คือยังใช้คำว่า concern อยู่ผมว่าส่วนหนึ่งก็น่ามาจากว่าการที่สหรัฐเนี่ยยังมองเห็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่จะต้องรักษาไว้กับรัฐบาลไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงโทษไทยลงโทษได้จุดหนึ่ง
อืม
นะครับการกล่าวตำหนิไทยกล่าวตำหนิได้ในจุดหนึ่งคงไปไม่คงไม่สามารถไปไกลได้ถึงการใช้ว่า
อืม
condemnation
อืม
condemnation เนี่ยในความหมายทั่วๆไปเนี่ยก็อาจจะใช้ในกรณีของมีการฆ่าล้างคนกันอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนของรัฐบาลมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับอะไรทำนองอย่างนั้นซึ่งมันก็คงมันก็ไม่ยังไม่ใช่กรณีของประเทศไทยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันมีศัพท์ที่เบาลงมากว่านั้นแต่ผมคิดว่าความหมายมันก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่หรือว่าความพยายามในการที่จะส่งส่งไอ้ข้อความเหล่านี้เนี่ยมาสู่รัฐบาลไทยก็เป็นเช่น
ครับ อืม อืม
trouble นะฮะ
อืม
เช่นรู้สึกว่ามีปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทยมาก concern นะครับเพราะรู้สึกกังวลใจ
อืม อืม
มากๆเอ่อก็แล้วแต่ระดับของการใช้อย่างที่ผมบอกว่าสหรัฐอเมริกาก็ไม่สามารถที่จะเอ่อที่จะไปไกลถึงขนาดนั้นเพราะว่าก็ยังมีผลประโยชน์อยู่กับรัฐบาลชุดนี้ในจุดหนึ่งกัน
อืม ครับ อืมอืม ครับ ครับอย่างน้อยๆรัฐมนตรีดอนเองก็บอกว่าเห็นไหมสหรัฐอเมริกาไม่ได้ใช้คำว่าประณามเพราะงั้นมันก็ใช้คำอื่นเพราะงั้นก็ก็คือให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกาก็ไม่ถึงขั้นกับจะจะมองเป้าหรือว่ามองประเทศไทยในเชิงเลวร้ายสักอย่างเดียวในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของปัญหาความ วุ่นวายปัญหาเรื่องของความไม่สงบอะไรต่างๆเนี่ยทุกๆประเทศเขาก็เขาก็มีกฎหมายเข้ามาควบคุมดูแลทั้งนั้นประเทศไทยไม่ได้เป็นเป้าหมายในในเรื่องนี้มันก็เหมือนกับประเทศอื่นๆเวลามีปัญหาความมั่นคง วุ่นวายขึ้นมันก็ต้องมีกฎหมายเข้ามาควบคุมสหรัฐอเมริกาก็เหมือนกัน ฮะนี่คือคำอธิบาย
แน่นอน แน่นอนครับคุณดอนก็ต้องพูดงั้นอยู่แล้ว <laughs> คุณดอนคงไม่ออกมายอมรับบอกว่าโอ้โหอันนี้มันเป็นการมันเป็นการตบหน้าผมนะอย่างรุนแรงมากๆนะครับอะไรผมไม่ได้ที่ที่สหรัฐที่ทูตของสหรัฐอเมริกาพูดแบบนี้แน่นอนคุณดอนก็คงต้องไม่พูดอย่างนั้นอยู่แล้วคุณดอนก็ต้องทำวิธีทางในการที่จะ
ครับ
defend นะครับสถานะของตัวเองในการที่จะ defend นะครับรัฐบาลคสช.
อือฮึ
นะครับแต่ผมคิดว่าการที่มีการเปิดให้มีการแถลงข่าวแบบนี้ต่อหน้า Public เนี่ยแล้วมีการแถลงข่าวออกไปมีการเผยแพร่ ภาพออกไปนะครับรวมถึงเนื้อหาออกไปอย่างนี้เนี่ยโดยที่มันไม่มีโอกาสที่ได้เซ็นเซอร์เลยเนี่ยนะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นอย่างเช่นเดียวกันมันเป็นมันเป็นมันเป็นไม่กี่ครั้งเท่านั้นที่เราจะได้ยิน
ครับ อืม
คำพูดออกมาจาก ผู้แทนทางด้านการทูตระดับสูงสุดเนี่ยของสหรัฐอเมริกาในการพูดถึงประเด็นสิทธิมนุษยชนอย่างตรงไปตรงมาว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่
อือฮึ
บอกว่าเพียงแค่สหรัฐเนี่ยไม่ไม่ได้ condemn เนี่ยมันไม่ใช่แล้วเรื่อง timing ก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกัน
อือฮึอืม
ที่ผมว่า timing สำคัญก็คือว่าอย่างอย่างที่ผมบอกเมื่อตอนเมื่อตอนเอ่อตอนเปิดรายการก็คือว่ามันเพิ่งมีการพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับสถานะทางด้านสิทธิมนุษยชนของไทยที่นครเจนีวานะครับและเหตุการณ์นี้มันก็เกิดแบบ back to back เลยกับการที่ท่านทูตออกมาพูดเรื่องนี้ตอนนี้เนี่ยทุกสายตาเนี่ยกำลังจับตากำลังจับตามองนะครับเรื่องเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวทางด้านสิทธิมนุษยชนของไทย
อือฮึ ครับ
เออมันมันไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาแน่ๆเพราะฉะนั้นคุณดอนอาจจะต้องพูดอะไรก็แล้วแต่แต่ผมว่าการตีความของสาธารณชนแล้วก็การเขียนข่าวของผู้สื่อข่าวต่างประเทศน่ะมันมันผมถือว่ามันเป็นความผิดพลาดด้านการทูตมันเป็นการเสียหน้าอย่างมากๆแล้วเป็นการสร้างความสงสัยนะครับในระดับระหว่างประเทศต่อความจริงใจของรัฐบาลชุดนี้ในการแก้ไขปัญหาสิทธิมนุษยชนภายในประเทศ
อืม ครับอาจารย์มองท่าทีหรือว่าลักษณะของการที่ทางรัฐมนตรีดอนเองพยายามที่จะยืนดูแล้วก็คอยคล้ายๆจะเรียกว่าจับผิดทางเอกอัครราชทูตสหรัฐอยู่เหมือนกันว่าคุณพูดยังไงตรงไหมอะไรต่างๆเนี่ยท่าทีในลักษณะแบบนี้ในขณะที่มีการแถลงข่าวของรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยกับการพยายามที่จะจับผิดหรือพยายามที่จะ แก้ต่างอะไรต่างๆเนี่ยกับทูตของสหรัฐเนี่ยมันในทางการทูตมองยังไงครับ
น่าสนใจมากผมก็ได้จับตามองนะผมเรียกว่ามันเป็น manner เป็น mannerism นะครับหรือว่าเป็น
อืม
gesture ต่างๆเอ่อซึ่งเราสามารถเห็นได้จากเอ่อไอภาษาภาษาร่างกายนะครับ body language เนี่ยของของเอ่อของคุณดอนเนี่ยผมเชื่อภาษาอังกฤษอาจจะเรียกว่า
ใช่ครับ
awkward ก็คือ
อืม
มันอักกระอ่วนยังไงก็ไม่รู้นะฮะผมคิดว่า
อืม
เอ่อ ผมคิดว่าส่วนนึงอาจจะอาจจะพูดได้ว่าเป็นความพยายามที่จะจับผิดก็ได้นะครับแต่คิดว่าเขาพยายามจะเขาพยายามจะหาว่ามันจะมีข้อความตรงไหนของทูตสหรัฐเนี่ยที่อาจที่ออกจะออกที่พูดออกมาแล้วเนี่ยอาจจะตีความว่าเป็นการประณามรัฐบาลไทยผมก็จุดหมายมันอยู่ตรงนี้
อืม อืม ครับ
คือไอ้จุดหมายมันมีแค่คำเดียวคือห้ามสหรัฐเนี่ยหลุดคำว่า
ประนาม
condemnation เท่านั้นนะฮะที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าเขาเนี่ยเอ่อ
อืม
more or less เนี่ยยอมรับมันไม่ว่า มันจะมีมันไม่ว่ามันจะมีความรุนแรงไม่น้อยไปกับการใช้คำว่า condemnation เท่าไหร่ก็ตาม ผมเห็นว่าเขาหน้าซีดเลยนะบอกตรงแล้วก็เหมือนกับทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนกับพยายามในหลาย ๆ โอกาสพยายามเหมือนกับจะตัดบทในสิ่งที่ท่านพูดพูด แต่ผมคิดว่ามัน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 
อือฮึ
too late เกินไป มันเป็นสถานการณ์ที่มันอย่างที่บอกว่า out of control จริง โดยเฉพาะในตอนที่ท่านทูตเนี่ยได้หยิบแถลงการณ์เนี่ยออกมาอ่านแบบ
อือฮึ
word by words เลยเนี่ยผมบอกโอ้ยอันนั้นมันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันดิ้นไม่ได้เลยครับเพราะว่าเขาพูดตามเนื้อหาที่แถลงการณ์ของของคุณอาดัมที่พูดไปจริงๆนะฮะแล้วก็คือคุณดอนก็ต้องพูดให้ท่านทูตเนี่ยพูดให้จนจบ
อืม ครับ อืม
แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการใช้ล่ามของตัวเองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับดีกว่าพูดภาษาอังกฤษไปแล้วก็ปล่อยไปให้มีการแปลแบบผิดๆถูกๆเนี่ยท่านทูตก็ย้ำอีกทีหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับความหมายที่ต้องการสื่อไป ผมคิดว่าในจุดนี้เนี่ยทูตดอนทำอะไรมากไม่ได้ วิธีแก้เก้ออย่างเดียวคือว่าตอนจบต้องออกมาพูดว่าอย่างที่เราเห็นกันว่ามันมันไม่ใช่เรื่อง condemnation
อืมครับ
ครับ
ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามองการทำงานทางด้านการต่างประเทศของรัฐมนตรีดอนอย่างไรครับ
ผมบอกตรงว่าผิดหวังนะฮะคุณดอนเนี่ยผมผมรู้จักเป็นการส่วนตัว และใครที่ตาม
อืม
Facebook ผมเนี่ยก็จะทราบว่ามีบางจุดที่ผมได้เขียนเรื่องเกี่ยวกับการที่ผมได้เคยทำงานกับกับคุณดอน
ใช่ครับ
แล้วก็ ความรู้ความรู้การรู้จักกันเป็นการส่วนตัวเนี่ยมัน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 ยาวนานตั้งแต่สมัยก่อนที่ผมจะเข้ากระทรวงการต่างประเทศด้วยซ้ำแต่เอาละผมพูดเรื่องส่วนตัวตรงนี้นะฮะ
ครับ
ผมก็มีความผิดหวังตรงที่ว่าเออเราเคยมองผู้ใหญ่ในกระทรวงโดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เราคิดว่าเป็นบุคคลที่น่านับถือ เป็นคนที่มีหลักการเนี่ยในวันนี้มันก็พิสูจน์แล้วว่ามันมันไม่ใช่
อือฮึ
นะฮะในจุดหนึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจอ่ะ อาจจะอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าเห็นใจหรอกเพราะว่าผมคงไม่เห็นใจคนประเภทนี้
อือฮึ
เพราะว่าเสนอตัวเองที่เขาจะมาทำงานตรงนี้
อืม
ไม่มีใครเอาปืนบังคับเขาให้เขาต้องมาทำงานเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะไม่เข้ามานะฮะแต่ในเมื่อเขาเลือกเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็ต้องยอมรับ consequence ของมันก็คือผลที่มันจะต้องเกิดตามมาเกี่ยวกับคนจะมองเขาว่าเป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นผมไม่สามารถใช้คำว่าเห็นใจก็ได้แต่จะบอกว่าเข้าใจก็แล้วกันว่าคนมายืนคนมายืนอยู่ตรงจุดนี้เนี่ยมันมันลำบากมากๆลำบากในเรื่องที่จะต้องเอ่อจะต้อง defend นะครับในสิ่งที่มัน ในสิ่งที่มันเรียกว่าเป็นสิ่งที่มัน defend ไม่ได้อะนะฮะการที่จะ
อือฮึ
defend ฆาตกรว่าเห็นชัดๆว่าฆาตกรฆ่าคนเนี่ยแต่บอกว่าฆาตกรเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมาก
อืม
เพราะฉะนั้นนี้เช่นเดียวกันเนี่ยการที่จะ defend รัฐบาลเผด็จการว่าเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันยากเป็นเรื่องที่มันเลวร้ายมากๆนะฮะมันเออมันเลวร้ายเนี่ยเลวร้ายกับประเทศด้วยเลวร้ายกับ reputation เนี่ยกับชื่อเสียงของตัวเองด้วยนะครับทำให้ตัวคนคนนั้นเนี่ยสูญเสียหลักการไปคุณพูดได้ไงคุณดอนพูดได้พูดซ้ำๆย้ำๆหลายครั้งว่า ประชาคมโลกเนี่ยเข้าใจสถานการณ์ของประเทศไทยประชาคมโลกจะเข้าใจได้อย่างไรในเมื่อสิ่งที่เห็นที่นครเจนีวามีกี่ประเทศที่ลุกขึ้นมาและแสดงความไม่เห็นด้วยกับการปฏิบัติต่อประชาชนในประเทศของรัฐบาลคสช.ที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างมากมีการจับเนี่ยแม่ของจ่านิวนะฮะพี่หนึ่งเนี่ยการใช้คำพูดเพียงแค่คำเดียวอันนี้มันมันเลยเถิด
ครับ อืม
การมีเหตุผลการมีตรรกะนะครับการใช้ความยุติธรรมไปในทางที่ผิดแต่ว่ารัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยกลับต้องมา defend ในสิ่งเหล่านี้นะครับ
อือฮึ
คุณพูดอย่างไรว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องสนใจต่างชาติ คุณดอนก็พูดว่าประเทศเราเนี่ยมีปัญหาที่มัน unique มากๆที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองที่ต่างชาติไม่จำเป็นต้องเข้าใจ
อือฮึ
และเราต้องดีลกับปัญหาของเราเอง โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเปิดให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาวุ่นวายกับเรา คุณพูดได้อย่างไร ในเมื่อคุณเป็นนักการทูตในเมื่อคุณทำงานเป็นเอกเอกอัครราชทูตเนี่ยมาหลายปีนะครับ คุณรู้ว่าเออนี่คือหลักปฏิบัติธรรมเนียมระหว่างประเทศ ว่าคุณเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งของประชาคมโลกเรียกว่าประเทศไทยนะมีบทบาทสำคัญในเวทีการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยมาหลายปีนะฮะหลายหลายหลายทศวรรษแล้วก็เป็นสมาชิกเนี่ยขององค์การสหประชาชาติเนี่ยปีนี้จะครบปีที่ เจ็ดสิบ แล้ว คุณพูดอย่างไรว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคุณไม่สนใจว่าต่างชาติคิดอย่างไร คุณพูดได้อย่างไรว่าเมื่อมันมีการเมื่อจะมีการทำประชามติแล้วเนี่ยซึ่งหลายๆคนก็รู้ว่ามันคงไม่มีความโปร่งใสแน่ๆเพราะขนาดก่อนที่จะมีประชามติเนี่ยคุณยังไล่จับคนขนาดนี้ แต่คุณบอกว่าคุณจะไม่ให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามามอนิเตอร์หรือสังเกตการณ์เพราะเป็นปัญหาเป็นปัญหาภายในของไทยเอง
ครับ
ถ้าเป็นที่ไม่มีประสบการณ์ด้านการทูตเนี่ยผมอาจจะไม่ตำหนิเท่าไหร่ แต่นี่คือบุคคลนะครับที่เคยทำงานในวงแวดวงการทูตและรู้เป็นอย่างดีว่าความชอบธรรมส่วนหนึ่งของรัฐบาลนะครับไม่ใช่ส่วนหนึ่งนะส่วนสำคัญเลยด้วยซ้ำนอกจากมาจากการ endorse ของคนในชาติแล้วเนี่ยจะต้องมาจากการได้รับความชอบธรรมจากประชาคมโลกเช่นเดียวกัน คุณปิดประตูอย่างนี้เนี่ยแล้วรัฐบาลคุณจะได้รับความชอบธรรมอย่างไร และกระบวนการทำประชามติกระบวนการเขียนร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะได้รับความชอบธรรมอย่างไร คุณพูดออกมาอย่างนี้อย่างได้อย่างไรนะมันมันมันเลยทำให้ผมรู้สึกยังไงอะเบื่อหน่ายนะฮะฟังข่าวจากกระทรวงการต่างประเทศแล้วเนี่ยแล้วก็เป็นคนที่ผมเคยรู้จักทั้งสิ้น
ครับ
นะฮะคือมันก็มีคนสองประเภทอะผมขอพูดสั้นๆแล้วกันคือคนประเภทที่มันได้ประโยชน์จากจากคสชจริงๆ
อืม
นะฮะก็คงเห็นความสำคัญของการต้อง defend รัฐบาลชุดนี้ กับอีกคนหนึ่งซึ่งผมรู้สึกเห็นใจมากกว่าคือคนที่ต้องอยู่ในระบบต้องอยู่ใน system แล้วอาจจะไม่เห็นด้วยคสชแต่ก็ไม่สามารถที่จะพูด ในเชิงต่อต้านได้เพราะพูดในเชิงต่อต้านเนี่ยคุณก็ไม่มีที่ยืนในกระทรวงการต่างประเทศ คนนี้ก็เลยต้องต้องทำหน้าที่ของตัวเองไปทั้งที่ตัวเองอาจจะต้องฝืนใจตัวเอง อันนี้ผมก็รู้สึกมีความเห็นใจพอสมควรในจุดนี้
ครับอาจารย์ในฐานะที่เป็นนักการทูตแล้วก็มองว่าการที่จะ defend รัฐบาลคสชรัฐบาลเผด็จการที่มาจากการทำรัฐประหารเนี่ยมันเป็นเรื่องยากแต่ในเมื่ออาจารย์ดอนหรือว่ารัฐมนตรีดอนตัดสินใจที่จะมาร่วมกับคสชแล้วเนี่ย การจะอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศแล้วก็ defend คสชหรือ defend รัฐบาลเผด็จการทหารต่อสายตาของชาวโลกเนี่ยอาจารย์มีคำแนะนำไหมครับในเมื่อในเมื่อเขา
แน่นอน
เชิญนะ
ครับ มีแน่ๆนะผมพูดหลายครั้งแล้ว
คือ
แล้วอันนี้เนี่ยก่อนที่จะพูดถึงการแนะนำให้คุณดอนเนี่ยมันไม่ใช่ไปแค่ถึงแค่ระดับคุณดอน มันไปถึงระดับข้าราชการเอ่อนักการทูตระดับล่างๆด้วย ไม่ว่าผมจะไปที่ไหนก็ตามเนี่ยไปพูดเล็กชงเลคเชอร์อะไรก็ตามเนี่ยในต่างประเทศ จะต้องมีตัวแทนของสถานทูตเนี่ยนะฮะไปนั่งฟังนะฮะไอ้นั่งฟังผมไม่ผมไม่ผมไม่มาอยู่แล้ว หรือแม้แต่โต้เถียงกับผมผมก็ไม่มา แต่วิธีการโต้เถียงเนี่ยมันเป็นเป็นวิธีที่เชย เป็นวิธีที่มันมันมันจูราสสิกมากๆนะฮะมันเป็นวิธีที่มันหลุดออกมาจากโอ้โหตายแล้วสมัยสงครามเย็น
อืม
ก็คือว่า you ก็ยังอ่านสคริปต์สคริปต์เดิมๆสคริปต์ที่มันตั้งอยู่บนการโกหกนะฮะว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยรัฐบาลคสชพยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะเคลื่อนให้ประเทศไทยไปเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยเคารพสิทธิมนุษยชนอะไรก็แล้วแต่ อันนั้นแม้แต่ในข้าราชการระดับล่างมันก็เป็นหรือแม้แต่ในสิ่งที่คุณนอนกำลังทำก็ตามเนี่ยที่เราพูดกันไปแล้วเนี่ยมันมีข้อแนะนำเลยที่ที่ผมคิดว่ามันง่ายๆแล้วผมคิดว่าดูดีด้วยนะครับดูดีทั้งต่อรัฐมนตรีต่างประเทศเองต่อทั้งนักการทูตระดับล่างและผมว่าดูดีต่อคสช.ถ้าคสช.เล่นเกมนี้เป็น
ครับ
โดยการยอมรับไปสิว่าประเทศมีปัญหา
อืม
มันเป็นเรื่องยากอะไรล่ะที่ที่คุณจะบอกว่าประเทศมันมีปัญหาแทนที่คุณจะโกหกว่าประเทศนี้มัน perfect มันยูโทเปียมันทุกคนมีความสุขมันไม่ใช่อ่ะแล้วแล้วมันคือไอ้ยุคที่มันยุคที่มันมีโซเชียลมีเดียที่มันโกหกกันตอแหลนั่นได้มันเป็นไปไม่ได้ยอมรับไปเลยครับว่าเข้าใจว่าประเทศนี้มีปัญหาเข้าใจว่าประชาธิปไตยของเราเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์แบบแล้วรัฐบาลชุดนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมาจากเอ่อการทำรัฐประหารแต่ก็พร้อมและก็จริงใจจะแก้ไขปัญหานะครับยอมรับยอมพร้อมจะฟัง
อือฮึ อือฮึ
ว่าต่างชาติเนี่ยพูดเรื่องพูดเรื่องนี้ให้คำแนะนำกับเราว่าอย่างไร
ครับ
ยอมแล้วก็พร้อมที่จะร่วมมือกับต่างชาติเข้ามาสิครับสังเกตการเรื่อง referendum เรื่องประชาประชามติเรายินดีที่จะทำให้รู้ว่ามันระบบนี้มันมีความโปร่งใสถ้าในเมื่อประชามติมันต้องตกไปก็ตกไปแล้วกลับเขียนรัฐธรรมนูญใหม่นะครับคือ
อือฮึ อือฮึ
อันนี้มันเป็นเรื่องที่ทำง่ายๆ
ครับ
ที่บอกว่าเขาก็ไม่พร้อมที่จะทำนะครับเออแล้วผมคิดว่าไอ้เรื่องไอ้เรื่องที่พูดไอ้ไอ้คือจะพูดออกไปอย่างนั้นเนี่ยมันก็ต้องสอดคล้องกับในเชิงในเชิงในเชิงปฏิบัติด้วย
อือฮึ
หมายความว่าคสชเนี่ยรวมถึงรัฐมนตรีรัฐเอ่อรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยก็ต้องพร้อมในจุดหนึ่งว่าเมื่อพูดไปแล้วเนี่ยก็ต้องแสดงให้ต่างชาติเห็นเช่นเดียวกันว่ามีความจริงใจในจุดหนึ่งที่จะทำเช่นเอ่อในความร่วมมือกับต่างประเทศนะครับเรื่องเกี่ยวกับการเข้ามาสังเกตการเรื่องกับความพยายามที่จะปรับสถานการณ์เรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนคือไม่ใช่ได้แต่พูดเช่นเดียวกันมันก็ต้องทำให้เห็นว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงภายในประเทศเช่นเดียวกันแต่นี่เป็นจุดที่ผมอยากจะแนะนำง่ายๆเลยคือยอมรับปัญหา
อือฮึ อืม
พร้อมที่จะร่วมมือกับต่างชาติในการแก้ไขปัญหาที่ที่มีอยู่แล้วผมคิดว่ามันสถานการณ์มันจะอาจจะไม่เลวร้ายอย่างที่คิดแล้วคุณดอนเองเนี่ยก็จะได้รับเครดิตในจุดหนึ่งด้วยนะครับคือไม่ใช่มาเนี่ยก็อ่านแต่โพยอ่านแต่สคริปต์นะครับก็คือเอ่อกลับมาถึงก็มาเลียบูธทหารอย่างที่บอกอะนะคือคสช.สั่งมายังไงก็ต้องพูดอย่างนั้นผมที่มันมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระแล้วมันเป็นเรื่องที่มันเชยมากๆเชยแบบโอ๊ย
อืมอืม ครับครับ
มันไง
ครับอาจารย์นะแต่ว่าในความคิดของกระทรวงการต่างประเทศเองเขาก็มองว่าปัญหาภายในของประเทศไทยมันเป็นปัญหาเฉพาะของเราการจะดึงต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องของภายในหรือกิจการภายในของประเทศมันก็เป็นการทำให้เสื่อมเสียเกียรติภูมิเกียรติเสื่อมเสียศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของความเป็นชาติไทยอันนั้นก็เป็นเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่เขายอมไม่ได้อยู่แล้วเพราะงั้นการจะยอมรับว่าเราผิดเราพลาดอะไรต่างๆแล้วก็ทำให้เกิดความโปร่งใสขึ้นในสายตาของนานาชาติมันจะไม่เป็นการทำลายเกียรติภูมิของชาติเหรออาจารย์
มันเป็นการอ้างที่มัน bullshit มากๆนะฮะเราไปแปลกันเองแล้วกันภาษาไทยนะ
ครับ
มันเป็นการอ้างที่ bullshit มากที่คุณบอกว่าการที่จะไปยอมรับความผิดพลาดแล้วถือว่าเป็นการเสียเกียรติภูมิแห่งชาติแล้วคุณเอาอันนี้ไปชั่งกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆในประเทศแล้วมันไม่เสียเกียรติภูมิของชาติหรือเมื่อคุณไล่จับคนเห็นต่างเนี่ยตั้งกี่คนแล้ว
อืม อืม อืม
นะฮะยังนี่ยังไม่รวมถึงเกี่ยวกับการเอ่อลดความเป็นมนุษย์การทำทารุณกรรมของผู้ที่เข้าไปอยู่ในคุกนะครับไม่รวมถึงการใช้หนึ่งหนึ่งสองในไล่จับคนเห็นคิดเห็นต่างเนี่ยโอ้ยอีกร้อยแปดพันเก้าแล้วก็รวมถึงไอ้คนอย่างประเภทพวกเราที่ที่ต้องออกมาอยู่ต่างประเทศที่ไม่ได้ความความผิดอะไรเลยจุดนี้เนี่ยคุณยอมรับมันได้เหรอว่ามันไม่มันไม่ได้ทำลายเกียรติภูมิ
อืม ครับ
ความน่าเชื่อถือของความเป็นชาติ แต่คุณกลับไปยอมรับไอ้เรื่องที่บอกว่าโอ้ยไม่อยากให้ต่างชาติมาแทรกแซงเพราะนี้ถือเป็นการลดเกียรติผมคิดว่ามัน bullshit
อืม
เท่านั้นแหละครับ แล้วมันมีปัญหาใดอะไรในโลกหรอกที่มันเป็นปัญหาที่มัน unique ผมบอกไว้เลยไอ้คำว่า uniqueness เนี่ยมันใช้กันมันมัน overrated มันใช้กันพร่ำเพรื่อมากไอ้
อืม
uniqueness มันใช้เนี่ยเพื่อมันเมื่อเพื่อมันจะเอามาใช้เป็น shield เป็นเกราะป้องกันตัวเอง
อืม
ที่จะทำที่ทำให้ตัวเองเนี่ยยังคงยังคงพฤติกรรมเร็วๆอะไรบางอย่างเนี่ยโดยที่ไม่ยอมให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงไม่มีอะไรในโลกนี้ที่มัน unique เชื่อผมเถอะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นในไทยเนี่ยมันเกิดขึ้นมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลก
อืม
ปัญหาเป็นปัญหาของเผด็จการต้องการอยู่ในอำนาจนานๆเป็นปัญหาของการบีบกดดันนะฮะประชาชนคนในชาติโดยเฉพาะการกำจัดผู้เห็นต่างเราเห็นมาแล้วในประเทศพม่ามันไม่มีอะไรที่มัน unique เลยนะฮะไอ้เรื่องเกี่ยวกับการที่จะต้องเอ่อเอ่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่อง
อืม
unique ทั้งสิ้น
อืม
ประเทศที่เอ่อมีความสุดโต่งนะครับในการปกป้องผู้นำเนี่ยเกาหลีเหนือเนี่ยมันก็เป็นประเภทเดียวกันมัน unique ตรงไหน เพราะฉะนั้นอย่ามาใช้คำว่า unique ของผม
อืม
unique unique เนี่ยให้ผมได้ยินเพราะมันผมคิดว่ามัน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 เป็นเรื่องที่มัน
ครับ
silly อะไร้สาระไม่อยากเหนื่อย
อืม ครับ